Añjalī vandā abhivād. ลงแทบบาทพุทธองค์ผู้ทรงสอน สมพระธรรมนำหนุนอันสุนทร พระสงฆ์จรเจริญวัดสิ้นวัฏฏา ข้าขอน้อมนำไตรรัตน์อุบัติเศียร พระสงฆ์เวียนรักธรรมวัตรตามศรัทธา โปรดสงเคราะห์ส่องใจให้ดวงตา เห็นธรรมาภิสมัยพ้นภัยเทอญ น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบถวายความเคารพแด่หลวงพ่อ พระราชวัชรธรรมภาณีประธานสงฆ์ วัดปัญญานันทาราม ท่านพระอาจารย์พระมหาด็อกเตอร์เฉลิม ปิยทัสสี เจ้าอาวาส พระมหาสมพงษ์ กันตธัมโม เจ้าคณะตำบลคลองหก ขอโอกาสคณะสงฆ์สามเณรแม่ชี วัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดีสหธรรมิกทุกท่าน ข้าพเจ้า เจปิตากะโคสิกา เด็กหญิง Thidarat ทิพย์เจริญ เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่ 20 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 12 ฉบับมหาจุฬา อังคุตตรนิกาย เอกทุกติกนิบาต อัจฉรสังฆาตวรรค หมวดว่าด้วยผลแห่งจิตชั่วลัดนิ้วมือเดียว พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย จิตนี้ผุดผ่อง แต่จิตนั้นแลเศร้าหมอง เพราะอุปกิเลสที่เกิดขึ้นภายหลัง ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมไม่ทราบจิตนั้นตามความเป็นจริง เพราะเหตุนั้นเราจึงกล่าวว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมไม่มีการอบรมจิต จิตนี้ผุดผ่องและจิตนั้นแลหลุดพ้นแล้วจากอุปกิเลสที่เกิดขึ้นมาภายหลัง อริยสาวกผู้ได้สดับย่อมทราบจิตนั้นตามความเป็นจริง เพราะเหตุนั้นเราจึงกล่าวว่า อริยสาวกผู้ได้สดับย่อมมีการอบรมจิต ถ้าภิกษุเสพเมตตาจิตแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียว ภิกษุนี้เราเรียกว่าอยู่ไม่ห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ฉันอาหารบิณฑบาตของชาวบ้านอย่างไม่สูญเปล่า ไม่จำเป็นต้องพูดถึงภิกษุผู้ทำเมตตาจิตนั้นให้มาก ถ้าภิกษุเจริญเมตตาจิตแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียว ภิกษุนี้เราเรียกว่าอยู่ไม่ห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ฉันอาหารบิณฑบาตของชาวบ้านอย่างไม่สูญเปล่า ไม่จำเป็นต้องพูดถึงภิกษุผู้ทำเมตตาจิตนั้นให้มาก ถ้าภิกษุมนสิการเมตตาจิตแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียว ภิกษุนี้เราเรียกว่าอยู่ไม่ห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ฉันอาหารบิณฑบาตของชาวบ้านอย่างไม่สูญเปล่า ไม่จำเป็นต้องพูดถึงภิกษุผู้ทำเมตตาจิตนั้นให้มาก อกุศลธรรมทั้งหลายที่เป็นส่วนอกุศล ที่เป็นฝ่ายอกุศลทั้งหมด มีใจเป็นหัวหน้า ใจเกิดก่อนธรรมเหล่านั้น อกุศลธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นร่วมกันภายหลัง กุศลธรรมทั้งหลายที่เป็นส่วนกุศล ที่เป็นฝ่ายกุศลทั้งหมด มีใจเป็นหัวหน้า ใจเกิดก่อนธรรมเหล่านั้น กุศลธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นร่วมกันภายหลัง เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่เป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น หรือเป็นเหตุให้กุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป เหมือนความประมาทนี้ เมื่อประมาทแล้ว อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น และกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่เป็นเหตุให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น หรือเป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป เหมือนความไม่ประมาทนี้ เมื่อไม่ประมาทแล้ว กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น และอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น หรือเป็นเหตุให้กุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป เหมือนความเกียจคร้านนี้ เมื่อเกียจคร้าน อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น และกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป อัจฉราสังคาตวรรค จบ ท้ายที่สุดนี้ ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะ พระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะ พระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะ พระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะ พระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการคณะพระอาจารย์ นมัสการพระคุณเจ้า ธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นการสาธยายพระไตรปิฎกโดยเด็กหญิง Thidarat._. Thipcharoen ในพระสูตรชื่อ อัชราสังฆาตวรรค หมวดว่าด้วยผลแห่งจิตชั่วรัดนิ้วมือเดียว จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 20 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 12 ฉบับมหาจุฬา อังคุตตรนิกาย เอกทุกกลิกนิบาต ขอเรียนเชิญทุกท่านกล่าวสาธุการพร้อมกันสามครั้งครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ
เราก็ได้ฟังธรรมจากพุทธอาสาที่เป็นเด็กวันนี้ก็วัดปัญญาเราจัดกิจกรรมวันเด็กอยู่ สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ของวันเด็กให้อยู่นะ วันเด็กแห่งชาติ เขาเหล่านี้แหละโยมที่จะเป็นอนาคต พุทธโฆสกวันนี้เราก็ใช้เด็ก <laughs> ใช้แรงงานเด็ก ใช้มานาน <laughs> หนึ่งคน แล้วก็น้องไม้มาอ่านพระไตรปิฎกให้เราฟัง เป็นเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เราไม่ค่อยได้ฟัง เราไม่ค่อยได้ไปอ่าน โยมลองไปอ่านโยมนะ ลองไปอ่านดู จริงๆมันก็ไม่ยากนะ จริงๆเล่มใหญ่เราก็ท้อนะ จริงๆมันก็จะเป็นสูตรเล็กๆเล็กๆอยู่ อย่างสูตรนี้ก็มีประมาณสามหน้า สองหน้าเท่านั้นนะ ก็คือพระสูตรก็คือที่เราก็ได้ฟังไป ก็คือจิตเราเนี่ยเป็น